ถ้าเจอโจทย์อนุกรมเศษส่วนเนี่ยอย่าข้ามนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันทำแบบนี้เลยค่ะที่การทำนะคะเราจะพิจารณาแยกแบบนี้ค่ะ ก็คือตัวเศษกับตัวส่วนอ่ะครูนุ๊กขอพิจารณาก้อนตัวเศษก่อนละกันเนาะดูซิว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไง จากเจ็ดไปเก้าเนี่ยจะเห็นว่ามันบวกเพิ่มสองเนาะจากเก้าไปสิบสามบวกเพิ่มสี่ จากสิบสามไปยี่สิบเอ็ดบวกเพิ่มแปดจากยี่สิบเอ็ดไปสามสิบเจ็ดบวกเพิ่มสิบหกทีนี้จากสามสิบเจ็ดไปหาตัวนี้ทุกคนคิดว่ามันจะต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่คะ ถ้ายังมองไม่เห็นความสัมพันธ์นะเดี๋ยวเราแยกอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะ จากสองไปสี่เนี่ยครูนุ๊กขอใช้ความสัมพันธ์เป็นคูณแล้วกันเนาะเพราะเมื่อกี้แอบสังเกตตัวเลขแล้วเห็นละ จากสี่ไปแปดนะคะตัวนี้ก็เกิดจากการคูณสองเหมือนกันจากแปดไปสิบหก แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกคูณสองเห็นไหมคูณสองเหมือนกันทั้งแถวเลยดังนั้นจากตัวนี้ไปหาตัวนี้นะคะก็ต้องคูณสองเหมือนกันซึ่งสิบหกคูณกับสองเนาะก็จะได้เท่ากับสามสิบสองดังนั้นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ก็เอาสามสิบเจ็ดบวกกับสามสิบสองได้เลยค่ะก็จะได้เท่ากับหกสิบเก้า หกสิบเก้าเนี่ยมีสองช้อยเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องพิจารณาก้อนข้างล่างต่อนะคะจากสามไปหาสิบห้าเนี่ยมันบวกเพิ่มขึ้นสิบสองเนาะ สิบห้าไปหาสามสิบห้าบวกเพิ่มขึ้นไปยี่สิบ ตัวนี้ไปหาตัวนี้บวกเพิ่มขึ้นไปยี่สิบแปดแล้วก็หกสิบสามไปหาเก้าสิบเก้าบวกเพิ่มเข้าไปเอ่อสามสิบหกโอเคจากนี่ไปนี่ต้องบวกเพิ่มเท่าไหร่ ซึ่งถ้ายังมองไม่เห็นความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเรามาทำอีกอีกชั้นหนึ่งแล้วกันเนาะจากสิบสองไปหายี่สิบบวกเพิ่มไปแปดจากยี่สิบไปยี่สิบแปดเนาะก็บวกเพิ่มไปแปดอีกละอ่ะจากนี้ไปนี่ก็บวกเพิ่มเป็นแปดดังนั้นชัดเจนละจากก้อนนี้ไปหาก้อนนี้ต้องบวกเพิ่มแปดแน่นอนแสดงว่าตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ก็เอาสามสิบหกบวกแปดได้เลยก็จะได้เป็นสี่สิบสี่จากนั้นก็เอาเก้าสิบเก้าเนาะบวกกับสี่สิบสี่นะคะก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสามดังนั้นข้อนี้นะคะก็คือตอบข้ององูได้เลยค่ะทีนี้ใครเข้าใจข้อนี้แล้วนะคะเดี๋ยวลองมาฝึกทำข้อนี้กันดูนะได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ